สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับรายการ Body and Mind ในช่วงของ X-ray สุขภาพ The Battle นะครับกับผมการจมิตาเช่นเคยครับหนาวๆแบบนี้คุณผู้ชมคงจะรู้สึกเหมือนผมนะครับว่าแหมอากาศมันแห้งๆ ผิวมันก็จะตึงๆ ผิวหนังบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามีความระคายเคืองเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งปัจจัยอย่างที่บอกก็คือมาจากเรื่องของอากาศที่หนาวเย็น แล้วก็เรื่องของข้างในเราด้วยนะครับที่จะทำให้ความชุ่มชื้นของผิวเนี่ยมันเหือดแห้งลงไปตามสภาพของอากาศภายนอก แต่ว่าในเบื้องต้นนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องของโรคผิวหนังกันก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวหนังแห้ง หรือว่าผิวหนังอักเสบครับ ซึ่งหลายๆ คนเองก็อาจจะมองข้ามในตรงส่วนนี้ไปว่าจริง ๆ แล้วผิวหนังเองก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของร่างกายที่เราจะต้องดูแลให้ดีนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนสำคัญเลยที่เราจะต้องใช้เป็นด่านหน้าในการที่จะพบปะกับผู้คนทั่วไป เราจะไปฟังมุมมองในเรื่องของผิวหนังกับทางแพทย์แผนปัจจุบันกันก่อนเลยครับ
โดยส่วนใหญ่ก็คือสารที่มาโดนผิวหนังโดยตรง อย่างเช่นเครื่องสำอาง น้ำยาซักผ้า ผงซักฟอก น้ำยาทำความสะอาดพื้น หรือสี หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คนไข้สัมผัสโดน แล้วเกิดปฏิกิริยาการแพ้ขึ้นมานะคะ เราก็จะดูส่วนใหญ่เราต้องดูจากประวัติก่อนอันดับแรกเลยนะคะ ต้องซักประวัติคนไข้ว่ามีประวัติไปโดนอะไรมาก่อนทำอาชีพอะไร ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีอะไรหรือเปล่า หรือว่าแถวบ้านมีโรงพยาบาลมีโรงงาน หรือมีที่ทำอะไรเกี่ยวกับสารเคมี หรือว่ามีประวัติเดินป่า ไปเข้าป่ามาบางทีโดนต้นไม้ใบหญ้า แล้วก็มีเป็นผื่นขึ้นมาเป็นทางเลย บางคนก็แพ้พวกยางต้นไม้ หรือว่าบางทีโดนพวกแมลงโดนสัตว์ แล้วแพ้ขึ้นมาก็มีค่ะ นี้ ส่วนใหญ่เราก็จะดูนอกจากจากประวัติแล้วก็จะดูจาก ลักษณะของผื่นด้วย อย่างเช่น สมมติว่าถ้าเป็นที่ตำแหน่งที่เปลือกตา เปลือกตาก็จะเป็นจากอายแชโดว์ก็ได้นะคะ อุปกรณ์ที่มาใช้ในการดัดขนตา กาวติดขนตาก็มีคนแพ้ได้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการดัด บางทีก็จะมีพวกนิกเกิล แล้วก็พวก rubber พวกยาง คนแพ้ยางก็มี หรือถ้าเกิดว่าเป็นผื่นที่แถวหน้าแถวหู ต้องดูว่า เพิ่งย้อมผมมาก่อนหรือเปล่า น้ำยาย้อมผมบางทีก็จะทำให้เกิดการแพ้ที่แถวไรผม แถวหน้าหู แถวคอ โดยที่บางคนไม่มีผื่นที่หนังศีรษะก็มีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเยอะๆ หนังศีรษะก็จะเป็นด้วย ก็จะมีผื่น ร่วมด้วย ฤดูกาลที่เจอบ่อยๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงหน้าหนาว อันนี้จะผิวคนไข้ก็จะค่อนข้างแห้งอยู่แล้วนะคะทำให้แพ้ผื่นคนที่มีแนวโน้มเป็นผื่นแพ้เนี่ยจะแพ้ง่ายขึ้น กับอีกกรณีหนึ่ง คือบางคนเนี่ยเป็นผื่นแพ้สัมผัสเมื่อมีเหงื่อเยอะๆ เพราะฉะนั้นหน้าร้อนก็จะเป็นช่วงที่เจอได้บ่อยๆอีกช่วงหนึ่งนะคะ เพราะสารบางอย่างเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยู่ในอุณหภูมิปกติ มันจะไม่ซึมเข้าผิวหนังเท่าไหร่ แต่ถ้ามีความร้อนร่วมกับมีเหงื่อ มีการเสียดสีร่วมด้วยสารพวกนี้มันจะซึมเข้าได้ง่ายขึ้น ก็จะทำให้เกิดการแพ้ได้ง่ายขึ้นค่ะ การรักษานะคะก็คือต้องดูที่สาเหตุนะคะ ว่าแพ้สารอะไรแล้วก็หลีกเลี่ยงสารนั้นนะคะ แล้วก็นอกจากหลีกเลี่ยงแล้ว การใช้ยาร่วมด้วยก็จะช่วยให้หายเร็วขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นผื่นเล็กๆ หรือแดงไม่มากส่วนใหญ่เราก็จะเริ่มด้วยทายาก่อน ยาทาก็จะมีทั้งกลุ่มที่เป็นสเตียรอยด์แล้วก็ไม่มีสเตียรอยด์นะคะ ขึ้นอยู่กับกรณี ถ้าเกิดว่า เป็นบริเวณค่อนข้างกว้าง อาจจะต้องใช้ยา ที่เป็นยารับประทาน ทั้งกลุ่มแอนตี้ฮิสตามีนแล้วก็ยากลุ่มที่มีสเตียรอยด์หรือกลุ่มพวกยากดภูมิร่วมด้วย ซึ่งกรณีนี้ก็ควรต้องดูแลโดยแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะยาบางอย่างเนี่ยจะมีผล ข้างเคียงได้นะคะ แล้วนอกจากนี้ถ้าเกิดว่ายังรักษาด้วยยาแล้วยังไม่หายก็อาจจะใช้การ ฉีดกระตุ้นภูมิหรือการฉายแสงร่วมด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้ นอกจากถ้าเกิดว่า รักษาโดยใช้ยาแล้วยังไม่ได้ผลเนี่ย อาจจะต้องย้อนกลับไปดูว่า สารที่ก่อการแพ้เนี่ยมัน อยู่ในเฉพาะที่เราทดสอบหรือเปล่าหรือว่ามันมีสารอื่นร่วมด้วย อย่างเช่นบางคนแพ้สารในหนัง แต่ว่าสารในกลุ่มมาตรฐานของการย้อมหนังบางอย่างเนี่ยมันไม่อยู่ในตัวที่เราทดสอบ ก็อาจจะต้องใช้การตัด ชิ้นส่วนของ หนังที่เราสงสัยเนี่ยเอามาแปะทดสอบเพิ่มเติม การป้องกันก็คือดูว่า น่าจะแพ้สารอะไรนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าแม่บ้านมีการล้างจานบ่อยๆ ก็คือต้องใส่ถุงมือป้องกันนะคะ คนที่ต้องทำผมบ่อยๆ น้ำยาย้อมผมบางชนิดเนี่ย มันจะสามารถซึมเข้าทางถุงมือที่เป็นพวกถุงมือไวนิลถุงมือที่เป็น rubber เป็นพวกยางได้งั้นถุงมือที่เหมาะสมก็คือเป็นถุงมือพลาสติกมากกว่านะคะ
ดูเหมือนว่าการดูแลรักษาเรื่องของผิวหนังกับมุมมองของแพทย์แผนปัจจุบันที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมก่อนที่จะไป battle กับแพทย์แผนไทยเนี่ยคุณหมอจะเน้นย้ำเรื่องของการทาครีมบำรุงผิวเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นนะครับแต่ว่าบางรายอาจจะต้องถึงขั้นรับประทานยาเข้าไปด้วยเพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นเพราะว่าครีมบางตัวอาจจะเอาไม่อยู่นะครับแล้วก็ครีมบางตัวอาจจะมีผลบางอย่างที่ไม่ตรงกับอาการที่คุณผู้ชมบางท่านเป็นทีนี้ในแง่มุมของแพทย์แผนไทยละครับว่าเขามีมุมมองอย่างไรต่อการประสบกับภาวะที่หลายๆคนเป็นอยู่ในตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องของผิวหนังไม่ว่าจะเป็นผิวหนังแห้งหรือว่าผิวหนังอักเสบไปติดตามการ battle กับแพทย์แผนไทยกันต่อเลยครับ
ปัจจัยที่ 1 อย่างเช่น สิ่งที่ ปัจจัยภายในเนี่ยหมายถึงว่า ธาตุเจ้าเรือนส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่ติดตัวกันมาตั้งแต่กำเนิดนะครับก็คือสิ่งนี้ไม่สามารถเปลี่ยนไปได้นะครับพฤติกรรมอาหารส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นนะครับนี่คือปัจจัยภายในเนาะส่วนปัจจัยภายนอกเนี่ยก็คือสภาพแวดล้อมฝุ่นควันความร้อนต่างๆแดดแสงอาทิตย์ที่ส่งผลต่อตัวเรานะครับนี่คือ2ปัจจัยหลักๆที่ทำให้ผิวหนัง แห้งหรืออักเสบได้ ครับผมที่สาเหตุของการเกิด สาเหตุของ สิ่งที่ทำให้ผิวหนังแห้งเนี่ยนะครับมีได้หลายปัจจัยคือ1เนี่ยอากาศมันร้อนนะครับร่างกายมันก็ต้องพยายามขับ เหงื่อขับอะไรออกผิวมันก็แห้ง นะครับอันนี้คืออย่างที่1อันที่2ก็คือธาตุเจ้าเรือนนะครับบางคนที่เกิดเป็นธาตุเจ้าเรือนไฟเนี่ยยังไงผิวมันจะแห้งอยู่แล้วครับโดยธาตุเจ้าเรือนเขาตรงนี้เราเปลี่ยนอะไรเขาไม่ได้นะครับคือมันติดตัวอยู่แล้ว นะครับ อย่างที่3คือเราเป็นไข้เมื่อเราเป็นไข้อะครับผมอุณหภูมิในร่างกายเรามันก็สูงขึ้นผิวหนังก็ทำหน้าที่ระบายความร้อนขับเหงื่อออกมามันก็เลยทำให้ผิวหนังแห้งเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็คือหลักๆพื้นฐานของการที่ทำไมผิวถึงแห้งนะครับครับผิวแห้งเนาะหลักๆมันแรกๆเนี่ยมันก็จะผิวแห้งก่อนแล้วเราก็คันเสร็จแล้วพอคันมันจะเป็นขุยเราก็เกาเกาเกายิ่งเกามันก็ยิ่งเป็นแผลเสร็จแล้วจากนั้นมันก็ อักเสบ ครับผมผิวอักเสบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมาจากภายในสู่ภายนอกมากกว่านะครับโดยส่วนใหญ่เนาะมันก็คืออาจจะเป็นพวกเริมงูสวัดอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันปะทุออกมาตามผิวต่างๆนะครับหรือบางคนที่เห็นชัดได้ง่ายที่สุดคือเวลากินอาหารทะเลแพ้อาหารทะเลอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นปื้ดเป็นจ้ำแดงๆออกมาครับผมอันนี้คืออาการที่ผิวมันพยายามจะบอกเราว่า มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งละ ครับ ขั้นตอนการรักษาในเรื่องของผิวเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการรักษาจากภายในสู่ภายนอกนะครับไม่ใช่หมายถึงว่าเราเป็นผิวแห้งผิวอะไรเราไปทาครีมอันนี้มันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับหลักจริงๆเลยคือเราต้องดูแลข้างในนะครับหมายถึงว่าดูแลระบบเลือดระบบโลหิตเพื่อให้ผิวพรรณมันเปล่งปลั่ง นะครับผมถามว่าคราวนี้จะดูแลได้ยังไง นะครับถ้าสมมติว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยเราสามารถหาฝางเสนหรือว่าดอกคำฝอยมาต้มเพื่อจิบทานระหว่างวันนะครับมันก็จะทำให้บำรุงผิวอะไรอย่างนี้ได้บำรุงเลือดจากข้างในและผิวข้างนอกมันจะสดชื่นเองแต่สำหรับบางคนที่ไม่สะดวกสามารถหาที่จะเป็นยาบำรุงโลหิตเพื่อที่จะบำรุงโลหิตจากข้างในได้อย่างเช่น เนี่ยครับยาบำรุงโลหิตอะไรอย่างนี้แล้วก็แน่นอนว่าจากการที่ผิวแห้งเนี่ยข้างในมันต้องมีความร้อนสูงเราจะต้องทานยาเย็นหรือยาเขียวนะครับแต่เดิมหรือว่าเป็นพืชผักผลไม้ที่ให้ฤทธิ์เย็นก็ได้นะครับมันก็จะเป็นการรักษาจากภายในสู่ภายนอก ส่วนผักผลไม้รสเย็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักที่ขึ้นตามชายคลองนะครับพวก ผักฟักแฟงแตงไทยอะไรอย่างเงี้ยผักชุ่มน้ำต่างๆนะครับอันนี้ก็คือผักที่ช่วยบำรุงผิวอย่างเช่นพวก มะเขืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นผักชุ่มน้ำครับที่จริงมันก็จะช่วยบำรุงผิวด้วยเหมือนกัน นะครับคือ โดยสามารถใช้ได้ครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่คลอโรฟิลเนี่ยก็มีการสกัดมาจากพวก สมุนไพรต่างๆนะครับผมแต่ยังไงการทานอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนานๆเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่อย่างเช่นการทานเช้าเที่ยงเย็นล่อแต่คลอโรฟิลอะไรอย่างเงี้ยผมก็นะนิดนึงคือยังไงถ้าเป็นพวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะออกฤทธิ์ได้ดีกว่าอะไรอย่างนี้ครับในส่วนของการรักษาเนาะครับหรือเราต้องดูก่อนครับว่าเราผิวเนี่ยแห้งจากอะไรถ้าสมมติเราแห้งจากความร้อนภายในร่างกายเราสามารถที่จะทานพืชผักสวนครัวอะไรพวกนี้ได้ครับที่มันลดเย็นเพื่อช่วยลดความร้อนภายในร่างกายลงพอความร้อนภายในร่างกายลดลงเนี่ยผิวที่แห้งมาจากความร้อนในร่างกายเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับแต่ในส่วนของผิวอักเสบเนี่ยนะครับอย่างเช่นโรคเริมงูสวัดที่ผมยกตัวอย่างให้เมื่อกี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นอาการที่สำแดงออกมาแล้วเนี่ยต้องหาวิธีรักษาอย่างจริงจังแล้วครับผมก็คือปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้นะครับการทานอาหารทานอะไรในส่วนนี้คงไม่ได้ช่วยให้ อาการดีขึ้นเท่าที่ควรนะครับ
อย่างที่บอกนะครับถ้าเป็นแพทย์แผนปัจจุบันก็จะเน้นเรื่องของการทาครีมบำรุงผิวเพื่อเกิดความชุ่มชื้นหรือแม้แต่เรื่องของการรับประทานยาเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นเกิดขึ้นแต่ว่าในมุมของแพทย์แผนไทยเขาก็มีการดูแลจากข้างในนะครับคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะเรื่องของการรับประทานไม่ว่าจะเป็นผลไม้ที่ให้ความชุ่มชื้นเรื่องของการใช้สมุนไพรเข้ามาเพื่อให้ร่างกายของคุณผู้ชมนั้นไม่ประสบกับภาวะผิวแห้งหรือว่าผิวหนังตึงซึ่งจะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นเกิดโรคเกี่ยวกับผิวหนังต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับส่วนอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องของการดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกายของเราแต่นิดหนึ่งคุณผู้ชมว่าถ้าหน้าหนาวแบบนี้คุณผู้ชมอาจจะต้องเพิ่มปริมาณน้ำจากปกติเราดื่มกันวันละ 8-12 ก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้ร่างกายเรานั้นมีความชุ่มชื้นมากกว่าสภาวะอากาศที่ปกติก็ได้และสุดท้ายผิวหนังของคุณผู้ชมก็จะไม่แห้งไม่เป็นขุยไม่ตึงเกินไป ผิวหนังชุ่มชื้นสุขภาพดีนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ X-ray สุขภาพ The Battle ที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะแนะนำติชม อยากจะให้รายการไป Battle เรื่องของโรคภัยต่างๆ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่หน้าจอด้านล่างในขณะนี้นั่นเองนะครับ หมดเวลาแล้วผมการจปิตาและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ